ที่ ชายแดนหรือว่าอยู่กลับมาอยู่บ้านนะครับผม
พี่ต้องขึ้นชายแดนค่ะพี่พี่ต้องขึ้นชายแดนแต่คือสำหรับตัวพี่ต่อให้พี่อยู่ตรงนี้พี่ก็ยังทำงานอยู่ที่ชายแดนคือไม่ว่าน้องๆทหารอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ส่งตลอดค่ะพี่ส่งตลอดค่ะ
อ่า อ่า อ่ะเป็นไงบ้างกับกรณีของพี่กันพี่เอ๋มองตรงมุมนี้ยังไงบ้างครับผม
อ๋อ พี่พี่ถามว่าถ้าพี่พูดอะไรมากไปเดี๋ยวจะหาว่าเข้าข้างเนาะแต่พี่จะบอกว่าพี่พูดในฐานะพี่เป็นคนจิตอาสาพี่เป็นจิตอาสาเพราะฉะนั้นการทำงานของพี่คือหน้างานพี่กับกันน่ะคือเราเห็นกันเพียงแต่ว่ากันน่ะอาจจะลุยเข้าไปลึกๆพี่อยู่แค่ตรงนี้ถามว่าพี่จะขึ้นไปส่งข้างบนได้แต่ถ้าพี่ขึ้นไปส่งข้างบนแล้วใครจะทำอาหารซึ่ง มันเวลามันฟิตอะวันวันหนึ่งพี่ส่งอาหารเป็น ต่ำเลยคือ เก้าพัน กล่อง ต่ำๆนะคะซึ่งซึ่งพี่ไม่มีเวลาที่จะขยับถ้าเกิดน้องๆทุกคนรู้ว่าพี่ไปทีมนักข่าวไปทำข่าวก็จะรู้ว่า คือพี่ไปถึงตีหนึ่งพี่จะทำงาน จนจนจบของพี่สองวันไม่ไม่ได้นอนอ่ะถ้าคุณมีเวลาว่างคุณต้องรีบหลับตาอะไรประมาณนั้นถามว่าถ้าจะให้พี่พูดถึงเรื่องการคือ ความดีสิ่งที่ดีสิ่งที่ทำพี่พี่ว่าเขาอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ทำไวทำถึงทำถึงแต่ไอ้เรื่องอื่นๆพี่ไม่รู้ไงใช่ไหมพี่จะพูดในมุมในหน้างานในสิ่งที่ประชาชนพี่น้องชายแดนแล้วก็ทหารได้พี่จะพูดในมุมแค่ตรงนี้ว่าเขาได้อย่างนี้จริงๆทหารได้จริงอย่างอย่างตัวพี่เองอ่ะ
อืม
คุณไปเห็นทหารเนี่ยพยางไม่มีอ่ะคุณทนได้ไหมเฮ้ยทำไมไม่มีเหรอเองนอนอย่างนี้เหรอฝนตกอะไรเงี้ยครับอยู่เงี้ยสนับสนุนได้สนับสนุน
สำหรับตัวเราเราสงสัยไหมครับอ่าแบบว่าเวลาเราโอนเงินไปแล้วแบบว่าเขาจะไปใช้อะไรยังไง
ไม่อะค่ะไอ้คือเรื่องการโอนเงินสำหรับพี่นะพี่จะบอกว่า วัดน่ะทำพี่เจ็บปวดมาเยอะแล้ว
อืม
พี่ก็ไม่เคยไปพี่ก็บอกหลวงพ่อเอาเงินคืนเลยถ้าหลวงพ่อไม่ทำตามวัตถุประสงค์พี่เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยว่าพี่น่ะไม่ได้สนใจในเมื่อจิตใจเราอ่ะอยากจะให้แล้วคือ มึงตั้งใจไม่ได้เขาไม่ได้มาบีบคอเราให้บริจาคหรือโอนนะเขาโพสต์ไปเราตั้งใจเอ้ยจุดประสงค์เนี้ยเขาจะเอาไปทำถนนเนี่ยเออโอเคกูจะทำถนนไว้หนึ่งน้อยกูจะทำก็โอนไปก็แค่นั้นพี่ไม่ไปถามนะว่าคุณจะเอาไปทำอะไรแต่อย่างอย่างกันอะถามว่าที่เขาทำอะมันเห็นไงมันเห็นนะมันเห็นบังเกอร์เยอะๆตัวพี่เองอะทำกับข้าวอะมือซ้ายถือฝาหม้อมือขวาถือตะหลิวแล้วก็มองว่าลูกทางเนี้ยคืออ๋อทางเนี้ยของไทยแต่ถ้ามาทางเนี้ยมันเป็นของเขมรนะพี่อ่าชาวบ้านก็จะบอกพี่ก็จะถืออย่างเงี้ยเอาแล้วกูจะไปทางไหนอ่าปิ้วปิ้วปิ้วอะไรอย่างเงี้ยคือคือกลางคืนพี่นอนน่ะกลางคืนพี่นอนน่ะอย่างอย่างคืนก่อนน่าจะเป็นปลายเดือนที่แล้วคืนวันเสาร์อ่ะพี่ขาไม่ไหวแล้วที่พี่ก่อนจะเข้าโรงพยาบาล ทุกคนก็เมียผู้ใหญ่อบต.ผู้ช่วยเจ๊เอ๋เตรียมตัวมึงเอากำลังก็จะบอกเด็กๆมึงเอาลังกูโยนหกล้อเลยนะแล้วรถคันอื่นออกไปให้หมดเหลือหกล้อไว้คันหนึ่งถ้าเกิดอะไรขึ้นมึงลากกูขึ้นไปด้วยถ้ามึงไม่ลากมึงก็กูเหลือคือพี่ไปไม่ไหวจะให้พี่ ยกตะกร้ายกของหนีตลอดเวลามันไม่ไหวอ่ะพี่ก็นอนฟังเลยมาก็มาแค่นั้นน่ะถ้านอกเสียจากว่าเขาเรียกว่าอาวุธของมันไม่ได้มาตรฐานอ่ะยิงแล้วปิ้วเนี่ยตกพี่แต่ถ้ายิงแล้วปูดผ่านกูแน่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่างพี่เอ๋คิดว่าสิ่งที่พี่กันโดนเหมือนเป็นการกลั่นแกล้งไหมครับผม
พี่พี่ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขากลั่นแกล้งหรือไม่กลั่นแกล้งเนาะ คือทุกคนตัวเขาตัวตัวที่คนออกมาเปิดเขาก็อาจอยากจะเปิดเผยว่าเออมันไปทางไหนอะไรยังไงแต่พี่มองว่าคือเราเปิดเผยได้เราตรวจสอบได้เราอะไรได้ทุกอย่างเพียงแต่ว่าในนาทีเนี้ยมึงควรเอาแผ่นดินไทยไว้ก่อนไหม
อืม
เออมึงควรมาสู้รบกันเอาแผ่นดินไทยกันหน่อยพอเราสู้รบแผ่นดินไทยได้เป็นของเราเอกราชเขมรไปเขมรรับคาบไทยชนะเออชู อะไรชักธงชาติขึ้นสู่ยอดเขาทุกภูเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วจากนั้นมาหยุมหัวกันใครผิดเดี๋ยวกูช่วย
อ่า
อ่าอุ้ยสากลโลกเนี่ยใครถูกกูอยู่ข้างคนถูกเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันมันต้องอย่างนั้นนาทีเนี้ยไม่ใช่มาโอ้โห เนี่ยเรากำลังเสียอะไรไปเนี่ย ความเป็นจริงคือเรากำลังเสียนะคะหลังจากที่ไปเซ็นอะไรกันพี่บอกว่าถ้าพี่มีอำนาจนะ เอ็ม โอ ยู อ่ะพี่ฉีกทิ้งเลยทำไมเขมรมึนน่ะ มันมันอันนี้มาเขาเรียกอะไรมันผิดเงื่อนไขมาตั้งเท่าไหร่กูมึนมั่งเป็นไรล่ะกูไม่คืนอ่ะเออจบไหม
อืม
ไม่คืนกูไม่คืนเออเออ
เรารู้สึกไงว่าสิ่งที่คนเขาออกมาพูดเขาไม่ได้ไปอยู่ชายแดนแล้วเขาไม่รู้ว่าความเป็นจริงว่าพี่กันทำจริงพี่เอ๋ทำจริงอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่ามีปากก็พูดไปเออคนมีปากก็พูดไปแต่บางที ถ้าพี่เห็นพี่ด่าแต่ถ้าพี่ไม่เห็นพี่ก็แล้วแต่แต่พี่พี่มีสิ่งหนึ่ง พี่เป็นคนจิตแข็งพอ พี่เป็นคนประมาณว่ากูไม่ได้ให้ค่าเพราะตราบใดที่มึงพูดมึงไม่ได้หุงข้าวให้กูกินค่ะมึงจ่ายค่าเทอมให้ลูกกูสิกูจะโอ้ยค่าค่าหนูจะไม่ทำแล้วค่ะอย่างเงี้ยได้แต่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่ได้อยู่หน้างานไม่ได้อยู่ชายแดนคุณไม่ต้องพูดไม่รู้เขาก็เรียกว่าไม่ต้องสาระเออหยุดสาระไม่ต้องรู้บางทีบาทสลึงไม่ได้บริจาคหรอกนอนพร่ำพร่ำพร่ำข้างบ้านเปิดเน็ตให้ใช้มึงก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์อันนี้มันก็ไม่ได้นะพี่เลยบอกว่าคนเราอ่ะ คนหน้างานเท่านั้นที่จะรู้จริงอย่างพี่เนี่ยพี่อยู่หน้างานพี่รู้เลยว่าเอออันนี้ ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองรถ อ่ากันอ่ะเอายางบังเกอร์ไปลงอ่ะบึ้มบึ้มบึ้มพี่ก็หายออกตัวแล้ววิ่งไปดูอ๋อเออยี่เคยางยางอะไรเงี้ยบังเกอร์กันมันก็ทำให้ประชาชนและทหารรอดหนึ่งประชาชนคนนั้นคือพี่เพราะเวลามึงยิงกันกูก็เข้าบังเกอร์กันนะกูไม่ได้เข้าบังเกอร์ใครนะ
อืม อืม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 
เอาจริงไหมล่ะอันนี้คือเรามองหลักความเป็นจริงแล้วพี่มองว่าถนนหนทางอะไร เอาเอาความจริงไหมพี่ก็ทำถนนทำไมอ่ะ
อ่ะใช่ อ่า
พี่ใช้เงินพี่ด้วยเออขอผัวขอลูกขอพี่ขอน้องขอกันอยู่เนี่ยคือ มันจะมีคลิปหนึ่งที่พี่ลงเออะไรรถอะไรรถรถอีแท็กรถอะไรอ่ะทหารออกมาเอาข้าวไม่ได้ฝนมันตกหนักแล้วถนนมันเข้าไม่ได้ก็ต้องใช้รถไถนาเข้าไปพี่เอกก็นั่งไปโคงเคงโคงเคงพอนั้นปุ๊บ อบจ ไปสั่งหินคุกเลยลง
อืม
ทำไมอ่ะทำไมทำไม่ได้อ่ะนาทีนั้นช่วยอะไรได้ช่วยเถอะช่วยเถอะ
อ่าแต่ แต่เขาบอกว่าจริงๆทหารก็มีงบทำไมประชาชนต้องบริจาคให้
ทหารมีงบจริงค่ะอันนี้พี่ก็พูดพี่ก็ฟาดมาเยอะแล้วพี่ก็เชื่อว่าน้องๆคงจะรอให้พี่พูดแน่ๆเลยมาหลอกเขาเรียกว่ามันน้องๆมาเลาะพี่เตาะพี่แล้วเนี่ยพี่ไม่ได้พูดเรื่องไลน์แมนเลยอันที่จะบอกว่าจ้า
พูดไปแล้วครับพูดไปแล้วห้าคำห้าคำตอบครับ พี่เอ๋ย้อนกลับไปดูได้เลยครับพี่เอ๋พูดไปเยอะนะครับไลน์แมนเบอร์หนึ่ง
เหรอ พี่พูดไปแล้วเหรอ
ใช่ครับลูกผัวลูกผัวมีคนละครึ่งตัวเองไม่มีคนละครึ่งครับพูดครับทุกคนรู้ทุกคนทราบครับผม
เหรอโอ้ โอโอเคพี่
เหลืออย่างเดียวเหลือเหลืออย่างเดียวพี่เอ๋ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาครับผม
เออพี่พูดแล้วเนาะ เออ เอาโอเคพี่พี่จะบอกถามอะไรนะ
งบทหาร
งบทหารก็มีอะไรอย่างเงี้ย
เอองบทหารก็มีพี่จะบอกว่างบทหารน่ะก็มีทำไมต้องรับรับบริจาคหนึ่งเลยงบทหารมีจริงแต่งบทหารคุณอย่าลืมนะคะไม่เคยพูดที่ไหนจะพูดตรงนี้เลยว่างบทหารการที่จะทำเบิกสมมุติว่าหนึ่งสองสามไอ้สามเนี่ยคือพลทหารหน้างานแนวหน้าไอ้สองคือคนเบิกไอ้สามคือคนที่อนุมัติงบไอ้ไอ้หนึ่งเนี่ยหนึ่งมึงให้ไอ้สองมึงเคยถามไอ้สองไม่ไปถึงไอ้สามยัง
อ่า
อ่ะแค่นี้เองจะคิดอะไรเยอะพี่คิดอะไรไม่ถูกแล้วพี่คิดได้สั้นๆแค่นี้พี่เป็นคนมีสมองน้อยสเต็มเซลล์พี่มีน้อยพี่คิดได้แค่นี้หนึ่งสองสามคนอนุมัติคนรับอนุมัติคนใช้พี่ถามว่าคนใช้มันไม่ได้เพราะพี่อยู่กับคนที่สามเพราะฉะนั้นพลทหารรากหญ้านู่นนี่นั่นที่พี่อยู่เขาไม่ได้หรอกค่ะเขาไม่ได้
อ่า
ถ้าเขาได้มีมีล่าสุดพี่ส่งน้ำหนึ่งรถ โทรด้วยเสียงสั่นเครือ แม่ตอนนี้แม่อยู่ไหนแม่ทำครัวลงไหนบอกโอ้ยแม่มารักษาขา แม่ผมไม่เอาอาหารก็ได้แต่ผมขอน้ำขาดอาหารได้แต่ผมขาดน้ำไม่ได้หนึ่งคันรถมึงไป
อืม
ให้อบตตรงนั้นจัดการเลยพี่จัดการโอนเงินให้ร้านค้าเลย แค่นั้นเองพี่ถามว่าตัวตัวพี่อะทำ คือคนเราอะถามพวกเราทุกคนอะขาดอาหารได้ใช่ไหมแต่เราขาดน้ำไม่ได้นะทหารอยู่หน้างานถามไหมว่า ถ้ามันมีมันจะกล้าขอเหรอมันกลัวจะตายคำสั่งนายคือไม่ให้ขอไม่ให้อะไรแต่นายก็ไม่ได้ลงไปดูคนที่อยู่ข้างบนรอคำสั่งหนึ่งสองสามไอ้รอสองรายงานไอ้หนึ่งถามว่าไอ้สองมันพูดความจริงไหมมันรายงานจริงไหมและไอ้หนึ่งเนี่ยมึงรู้ไหมมึงไม่ได้รู้ไงบางครั้งจะพูดอะไรไอ้หนึ่งมึงลงไปหาไอ้สามเลยจบ
เออ
ไม่เหมือนไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางเรียบร้อย
อืมการที่เราออกมาพูดแบบนี้เราเรากลัวไหมคะว่าจะมีปัญหากับทางกองทัพ
กลัวว่า ช่างมันเถอะมันจะเป็นอะไรก็เป็นเถอะพี่ไม่ได้สนใจแล้วพี่เป็นคนนั่งงานพี่พูดความจริงจริงการที่คนที่เราจะพูดความจริงแล้วมันจะต้องมีปัญหาแต่พี่บอกมีปัญหาก็ทายมาดิ
อืม
ถามมาดิถามพี่ตอบเออแล้วพี่ถามก็ตอบพี่ด้วยเพราะว่า มันเป็นเรื่องจริงถามว่าถ้าพี่จะเปิดให้พี่เปิดเหรอ ให้พี่เปิดแชทไหมพี่ไม่เปิดนะถ้าพี่เปิดตายหากันเป็นเบื่อเลยนะ เออพี่บอกเลยนะถ้าพี่เปิดตายหาเป็นเบื่อเลยเด้
อืมอย่างที่ผ่านมาพี่เอ๋ได้มีการเปิดรับบริจาคไหม
อืม ไม่ไม่ไม่เปิดรับเลยไม่เปิดรับเอาเสื้อผ้ามือสองตัวเองมาขายได้สองหมื่นกว่าขอผัว อ่าวันครอบครัว Family Day ผัวได้เงินบริษัทนู้นขออย่างเดียวอ่ะ
ก็คือโรงครัวเป็นของเงินเราตลอด
เงินพี่ตลอดเงินพี่ เธอเป็นลูกลูกค้าพี่ซื้อของพี่เจ๊หนูช่วยสามร้อย
อ๋อ
เราไม่ให้เลขบัญชีนะมึงมีเลขบัญชีอยู่แล้วไงสารแหน่มึงให้มากูจะรู้ไหมเนี่ยเงินอะไรเนี่ยกูขายของอะไรอย่างเงี้ยก็จะด่ากันเจ๊เปิดก็เลยคิดอย่างหนึ่ง เสื้อเสื้อที่ใส่ให้ทีมงานแม่ครัวเวลาไปไหนเขาจะได้แบ่งอาหารให้กินอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้รู้ว่ามึงอย่าไปทำไม่ดีนะเดี๋ยวเขามึงใส่เสื้อกูจะเห็นแล้วก็ทำ ร้านค้าเขา คนที่เห็นเนี่ยเขาก็อยากได้เราก็เลยคิดมาทำขายทำขายรายได้ทั้งหมดพี่ทำเสื้อไปร้อยตัวสองหมื่นเก้าพี่ขายสามร้อยห้าสิบกูขายแพงซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่แต่เงินพี่เอาไปลงทหารหมด
เออ
พี่ลงทหารเอาความจริงไหม ที่ดินพี่มีอันนึงอยู่อยู่เขาเรียกอะไรจำนองเหรอ อืม
อ่า
พี่ของจริงพี่กล้าโชว์ด้วยพี่กล้าเปิดด้วยคนอื่นทำมากล้าเปิดแบบพี่ป่ะ
อ่า
เออแค่นั้นเองพี่ไม่คุยเยอะหรอก
จริงๆเวลาคนมาบอกว่าพี่เอ๋แบบเออไม่เปิดรับบริจาคเขาจะได้ร่วมแบบเป็นอย่างนู้น
มีมีก็เห็นไหม
เรากลัวไหมว่ากลัวกลัวจะเป็นเหมือนพี่กันมาถ้าเราเปิดรับบริจาค
พี่เป็นตั้งแต่ต้นเลยพี่ตั้งแต่ไหนแต่ไรพี่ทำของพี่ตั้งแต่ไหนแต่ไรพี่ไม่เคยเปิด ทุกคนก็จะบอกให้เปิดลูกน้องก็มีสาระนะสาระแนคือบางทีมีคนมาขอรับบริจาคปุ๊บเอาเลขบัญชีเราไปแปะมึงลบให้ไวแล้วมึงรับผิดชอบเลยนะ
เพราะว่าอะไรเรากลัวเรากลัวไหมว่า
ไม่ได้พี่ไม่เอา ไม่ถ้าจิตอาสาคุณจิตอาสาคุณ คุณอันนั้นอ่ะ อย่าดีกว่าเราจิตอาสาทำให้สบายใจตัวพี่พูดปะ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 มันมันนั่นกับพี่พี่ไม่สนใจนะ อ่ะตรงไหนฉันรับบริจาคตรงไหนบอกสิเธอโอนมาตรงไหน ฉันฉันไม่บีบคอเธอโอนมาเหรออะไรอย่างเงี้ยไม่มีเพราะฉะนั้นมีแต่ลูกค้าพี่จ้างพี่ไปไลฟ์สดตรงนั้นจ้างพี่ไปขายอันนี้จ้างพี่ทำอันนั้นจ้างพี่โฆษณานี้ อะไรที่ได้เงินพี่ทำพี่ทำแล้วพี่ก็เอามาลง
อืม
อย่างอย่างน้ำเนี่ย พี่ลงไป น้ำรถหนึ่งมันเก้าพันกว่าบาทมั้ง ต่างประเทศ เอ๊ะเธอต้องช่วยทหารเธออย่าทิ้งทหารนะเอาเลขบัญชีมาฉันช่วยไม่ต้องผัวหนูให้แล้วเอาเงินดอกเงินเดือนเพิ่งออกไงเออ ไม่ต้อง
อ่ะสุดท้ายแล้วตอนนี้มันแบ่งเป็นทีมนู่นทีมนี่เรารู้สึกไงว่าหลายคนก็เข้าข้างพี่กันอยากให้พี่ทันทำต่อแต่ดูเหมือน สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันดูบีบคั้นพี่กัน
บางบางครั้งอ่ะถามว่าลึกๆใจกันสำหรับคนทำงานจิตอาสาอย่างพี่ใจมันก็คงอยากทำเพราะวันๆคืนๆมันก็อยู่กับทหารอยู่กับผู้น้อยมันรู้ว่าทหารผู้น้อยหรือเขาอะไรมันรู้หมดเพียงแต่ว่าตอนนี้มันออกไปมันก็โดนอะไรอย่างเงี้ยบางครั้ง มันก็ถอดใจนะมันก็ถอดใจคนเราอ่ะตัวพี่เองอ่ะสุขภาพไม่ดีพี่จำเป็นต้องไปนอนวัดไหมพี่จำเป็นต้องไปนอนในบังเกอร์ไหมพี่มีที่นอนนุ่มๆสีชมพูเตียงใหญ่ๆนอนสบายจะตายพี่ทำไมต้องไปอย่างนั้นพี่ ลูกพี่ไปเมืองนอกนะ ไปไปเรียนโอ้โหกูฉ่ำเลยกูอยู่ชายแดนเลยแล้วทีนี้ลูกคนโตก็จะบอกว่าบอกกับน้องว่าไม่ต้องสนใจแม่นะปล่อยจอยไปเลยเพราะนางไปอยู่ชายแดนแล้ว
อ่ามีอะไรฝากถึงพี่กันไหมครับผมให้กำลังใจ
เอ อ ถ้าฝันกันก็ ผิดถูกก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าเนาะแต่ก็เป็นกำลังใจให้น้องเสมอในฐานะที่ทำงานหน้างานเนาะคนเราทำงานหน้างานเหมือนกันเป็นกำลังใจให้กันอยู่แล้วเพราะว่าเราทำงานเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าจะให้แฟร์สำหรับเขาจะตรวจสอบก็ตรวจสอบแม่งให้หมดเลยว่ะไม่ได้จบๆเนาะแต่เอาเวลาที่ตรวจสอบก่อนที่จะตรวจสอบมึงไปเอาแผ่นดินมาคืนก่อน
อ่า
เออก่อนตรวจสอบมึงไปเอาแผ่นดินมาคืนก่อนหน้าที่ใครหน้าที่มันไม่ใช่ว่าโอ้โหแผ่นดินก็จะเสียเสียเขาเรียกว่าอะไรเราเสียแม่หลวงพันปีเราไปแล้วนี่ยังไปเสียแผ่นดินไทยอีกเหรอ
อืม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อ่า อ่ะพี่เอกไม่ได้จะฝากถึงคนที่มา ตรวจสอบพี่กันไหมครับและคนที่จะมาเอาเงินบริจาคพี่กันคืน
โอ้ พี่ก็บอกว่าแล้วแต่เถอะแล้วแต่อยากได้อะไรคืนก็ไปทวงคืนกันเถอะตอนแล้วพี่ก็บอกว่าก็คืออยากจะบอกนะว่าถ้าคุณจะบริจาคใครอ่ะอยากจะบริจาคใครอ่ะ จิตใจคุณอยากบริจาคคุณบริจาคไปเลยเขาเรียกเนี่ยเหมือนเด็กๆให้แล้วคืนมาลืนนี้ตายนะ
อันนี้หมายถึงคนที่
เออ เออ
หมายถึงคนที่
ลอยลอยๆเหรอคะ
ไม่รู้พี่บอกเอาคำเด็กๆอ่ะอ่าให้แล้วคืนมาลืนตายนะ
อันนี้บอกใคร
อ่ะ อันนี้บอกว่าถ้าเธอให้ฉันแล้วเธอไม่ฉันไม่อายอีกนะเออแต่ถ้าสำหรับตัวพี่สำหรับตัวพี่อันนี้พี่พูดเนาะพี่ไม่ได้พูดถึงใครนะใครอย่ามาโยงพี่นะพี่พี่โยง
เออ
สมมุติมาให้พี่บริจาคให้พี่เนี่ยมีคนมาบริจาคให้พี่แล้วอยู่ๆพี่ก็ทำไปแล้วมาเอาคืนพี่บอกไม่มีหรอกค่ะถ้าอยากได้หนึ่งเศษกากเดี๋ยวรอฉันไปนั่นก่อนนะคะจะได้เอามาให้
เออ
กากอาหารนะคะห้าหมู่ด้วยเพราะอะไรอ่ะเราทำไปแล้วอ่ะ
เออ เออ
ไม่ใช่ว่าให้เมื่อกี้เอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาเอาคืนมาเออโอเคเอาไปมึงเอาไปเงินยังไม่ได้ทำอะไร
เออพี่พี่พี่แต่พี่
เออ
อืม
ไม่ติดใจใช่ไหมที่เขาไม่มีชื่อที่เขาไม่ได้เป็นประธานมูลนิธิค่ะคุณกัน
ไม่อ่ะถ้ามึงอยากช่วยกันไม่ใช่เหรอ
เออ
มึงอยากช่วยกันไม่ใช่เหรอไอ้กันมันเป็นคนทำหน้างานน่ะ
เออ
ไม่ใช่อีคนนั้นเป็นคนทำเมื่อไหร่
เออ
มึงอยากช่วยไอ้กันน่ะใครก็แล้วแต่ใครแต่สุดท้ายไอ้กันเป็นคนไปทำอ่ะ
เออ
มันมันสำคัญไหมในตัวนี้พี่ก็ไม่รู้ไง
เออ
พี่คนบ้านๆไง
เออแต่ยืนยันว่า
ก็เวลาจะโอนมึงก็อยากจะโอนให้กันทำไมไม่ไปขอบัญชีไอ้กันโดยตรงเลยชื่อมันเลย
จ้า
เออจบเลยไอ้กันเอาเลขบัญชีมากูจะโอนให้มึงกูให้มึง
เออ
เอออันนี้สิ
เออ
นี่เราของขึ้นปะ
เออ ฮะ
นี่เราของขึ้นปะคะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเอาลงที
อ่าโอเคขอบคุณมากครับ
บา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 
อินเสิร์ตตรงกลางครับ
สื่อไม่ทำได้